สวัสดีครับ ผมน้อยหน้าใหญ่ครับ วันนี้วันที่ ศุกร์วันศุกร์ที่สิบเอ็ด เดือนมีนาคม สองห้าหกห้าครับ ตื่นเช้ามามาดูสวน รกมาก ใส่วันนี้ต้องตัดหญ้าแล้วครับ ดู เจอต้นชมพู่เล็ก ต้นเล็กๆเองครับเนี่ย นี่ แต่ลูก ลูกเต็มเลยครับ ดู ดูลูก ลูกดู กินไว้หลายรอบแล้วนะครับนี่ ดู ดูครับ อันนี้ก็ต้นเล็กๆเองมะกอกฝรั่ง ดู <laughs> ออกลูกหมดแล้ว ต้นใหญ่อยู่ตรงนี้ ลูกหมดแล้วแฟน แฟนเก็บลูกหมดแล้วต้นมะกอก นี่ต้นใหญ่ กล้วยหอมทองครับ มากครับ มะนาวดกมากครับ ลูกเต็มเลย ลูกกำลังออกเต็มเลยมะนาว นี่ เป็นพวง ดกมากเลย ต้นเนี่ย เงาะ นี่ต้นเงาะครับ เงาะ ของโรงเรียน กระท่อมเริ่มพังอ่ะ กล้วยกำลังอ๋อนี่ออกนิดเดียว สวนกล้วยครับ ส่วนมากกล้วยเยอะของเขากล้วยหอมทอง โอ้ฝรั่งออก ฝรั่งออกดอกแล้วครับ ดอกเต็มเลย ลูกกำลังจะออก นู่นต้นขนุน ต้นมะนาวอีก ชมพู่ครับ ชมพู่ เฮ้ย ชมพู่ ชมพู่ออกลูกครับ ชมพู่ออกลูกเต็มเลย ลองกินดูดิ นี่ครับ ดอกแคชะอม โอ้ยยังฝาดอยู่ ชะอมเต็มเลย แฟนไม่ตัด ต้นน้อยนะ มะม่วง อันนี้เป็นอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ครับ ต้นกำลังสวยเลย อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ บรรยากาศครับ ใส่วันนี้ต้องตัดหญ้าแล้ว บรรยากาศตอนเช้าครับ จะมีหมอกลงเล็กๆ นี้ที่ของผมครับ ซื้อที่ หนึ่งไร่หนึ่งงาน ซื้อสองแสน นี่ครับบ้าน เป็นถนนลาดยางครับ ที่ อยู่ข้างสะพาน ดำ ยังทำให้เสร็จเลยบ้าน เป็นสี่แยกครับ สี่แยก นะครับเป็นสี่แยก หมอกลงนิดนึง นี่ด้านหลังบ้านครับ หลังมันจะมีคลอง นี่ครับถนน เป็นคลองครับ บรรยากาศจะประมาณนี้ครับ ใส่ที่ ที่แปลงนี้ก็สวยครับ ติดถนนเลย บรรยากาศสวยมากครับ